อย่าขี้โม้ อย่าขี้อวด อย่าโชว์เหนือ
เพราะ
ธรรมชาติเสือไม่ชอบให้ใครมาข่ม คุณเป็นคนอดทน ไม่กลัวความลำบากเอาเบาสู้
หนัก
มีเป้าหมายที่ชัดเจนจะประเมินสถานการณ์ก่อนว่าคุ้มไหมที่จะทุ่มเทคุ้มคุณก็จะลุยเต็มที่ถ้าคิดจะเสียเหงื่อต้องได้อะไรตอบแทนคุณตั้งใจทำสิ่งใดแล้ว
คุณ ถ้า พอ มัน ถ้า
คุณต้องพยายามทำให้สำเร็จต้องเป็นสิ่งที่คุณชอบด้วยนะ
แต่
ไม่ชอบคุณก็จะไม่ฝืนแนวติดเบาๆ
นะ ออก
คุณเป็นคนไอเดียดี
เบา
มีความคิดสร้างสรรค์จินตนาการเป็นเลิศหลักแหลม
จินตนา ฉลาด
รู้จักวางแผน
จนหลาย
คนอึ้งในความสามารถและไอเดียทำให้คุณดูมีเสน่ห์
ๆทำ
มีความสามารถในสายตาคนอื่น โดยเฉพาะเรื่องความรัก ถ้าคุณหมายตาใครไว้มักจะไม่พลาด เหมือนจะเจ้าชู้นะ แต่บางครั้งคุณก็มองความรักเป็นเหมือนเกมกีฬา และก็พร้อมจะหยุดหากเจอคนที่ใช่ ถ้าคุณจับทางเขาถูก เขาก็พร้อมจะสยบเท้าคุณเลยทีเดียว
แทบ
ถ้าคุณคือครอบครัวของเขา เขาก็พร้อมจะรักและปกป้องคุณเต็มที่ ตอนวัยรุ่นคุณมักจะใจร้อนอายุมากขึ้นจึงเบาลงมาหน่อยคุณเป็นคนขี้รำคาญ
พอ คุณ
ไม่ชอบให้ใครมาจุกจิกหยุมหยิม ไม่ชอบให้ใครมาบังคับรู้ว่าคุณต้องทำหน้าที่อะไร
คุณ
ถ้าวุ่นวายมากไปอาจจะโดนวักใส่ไม่รู้ตัว ถ้าคิดจะพูดอะไรกับคุณ ให้พูดมาเลยตรงๆ อย่าอ้อมค้อม เข้าประเด็นมาเลย คุณเป็นคนหูไวตาไวสมองไวคิดไวทำไว ถ้าเจอคนชักช้าร่ำไร จะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดและไม่ทันใจคุณ คุณเป็นคนอ่านคนโคตรเก่ง เซนส์ก็แรงเดาอะไรไว้มักไม่ค่อยพลาด
คาด
ทำให้คนรอบข้างแอบอึ้งมาเยอะแล้ว